สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับช่องท่านปิน ZEGOGA กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครับการ์ดเวอร์ชันที่สองของเราก็มาส่งแล้วนะครับมีพวกกียูนะครับมีพวกเกียวมีเสาหลักแมลงด้วยครับเดี๋ยวจะแกะดูทีละอันเลยครับมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง ใบเช่นเคยนะคะอ่าครับเราจะรีวิวอันแรกไปพร้อมๆกันเลยครับว่าตัวที่เราขาดอยู่ใน อี พี หนึ่งนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับอ่าเราจะลองดึงดูเลยอืมโซนะครับก็มีทั้งหมดสามสิบหกใบเช่นเดิมนะครับนะครับอ่านะครับตัวแรกครับที่เราขาดนั่นก็คือ อาร์ โอ อี นะครับ ตัวต่อไปครับอินโนสึเกะนะครับเป็นเพื่อนร่วมเอ่อเดินทางกับทันจิโร่แล้วก็เซนิสึด้วยนะครับตัวต่อไปครับตัวนี้เราขาดเลยครับคืออิโกโอปะไดเสาหลักแห่ง อสูรพิษนะครับอ่า ตัวต่อไปครับแทมเดเดมก็คือยาชิโร่นะครับเป็นผู้ร่วมเดินทางกับท่านธรรมโยนะครับนี่พูดถึงก็มาเลยครับธรรมโยของเรานะครับเรารีวิวไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับคืออุโบยาชิกิคิริยะนะครับ ตัวต่อไปครับก็คือมาโคโมนะครับ ตัวต่อไปก็คือเสาหลักเพลิงเล่งโงคุของเรานะครับ ตัวต่อไปครับคือโทมิโอกะอิยู ตัวต่อไปครับก็จะเป็นทันโรจิมิซิริเสาหลักแห่งความรักนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คืออุโบยาชิกิคางายะนะครับคือนายเหนือหัวนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือชิซุโกะซันเนมินะครับ ตัวต่อไปก็คืออิโกโรโอบาไนนะครับรู้สึกเหมือนจะซ้ำๆอยู่ไม่รู้ ตัวต่อไปนะครับคือชิซุโกะเกนยะนะครับ ตัวต่อไปนะครับคือโทคิโตะมุยจิโร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือคาโดะทันจิโร่กับเนสโกะนะครับ ตัวต่อไปครับคือโทมิโอกะกิยูนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือชิมิสมะเกียวมินะคะตัวต่อไปนะครับคือเสาหลักเพลิงเลงโงคุเคียวจิโร่ ตัวต่อไปนะครับก็คือ อูซุยเทนเนนนะครับ ตัวต่อไปนะครับคือโฮโจชินโนบุ ตัวต่อไปนะครับคือคาเมโดเนสโกะนะครับตัวต่อไปนะครับคืออิโนสึเกะนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือ คาเมโดทันจิโร่นะคะตัวต่อไปครับโอ้โหฉากเท่มากครับท่านผู้ชมคืออากาสุมะเซน ซึ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ ซึโยชิคานาโอะนะครับต่อไปครับทันจิโร่ and คานาโอะนะครับ ตัวต่อไปครับคือโคโจคานาเอะนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือโอโซเทนเงิน ตัวต่อไปนะครับคือชิซุโกะเซเนมิของเรานะครับตัวต่อไปนะครับก็คือเอ่อชิอากาซึมะเซนิสึนะครับตัวต่อไปนะครับคือทาไมโยะนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือยูมิซึกิวเมะนะฮะตัวต่อไปนะครับก็คือคานาโอะนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือโทมิโอกะกิวและตัวสุดท้ายนะครับคือโคโจชิโนบุนะครับ อ่า นะครับถุงหนึ่งนะครับผมว่าถุงอื่นก็อาจจะซ้ำเหมือนเออคลิป อี พี หนึ่งนะครับมาครับถุงที่สองครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาสองนะ เดี๋ยวผมจะไล่เสาหลักที่มีให้ฟังนะครับอ่าสำหรับตัวแรกครับคือโทมิโอกะกิยูนะครับมีทั้งหมดสามรูปนะครับตัวต่อไปครับเป็นเออเรนโงคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงสุดแข็งแกร่งของเรานะครับตัวต่อไปครับฮิมิชิมะเกียวเมนะครับมีทั้งหมดสองรูปนะครับเป็นแบบเสาหลักที่แกร่งที่สุดนะครับตัวต่อไปครับโอซุยเทนเงนนะครับมีทั้งหมดสองรูปนะครับตัวต่อไปครับอุบุยาชิกิคายะนะครับเป็นมีทั้งหมดรูปหนึ่งนะเป็นผู้แบบ เออคอยก่อตั้งเสาหลักนะครับอ่าต่อไปนะครับคือเสาหลักแห่งลมของเราครับชิซุโกวะซานิมิเสาหลักวายุนะครับอ่ามีทั้งหมดสองรูปนะครับต่อไปครับเสาหลักอสรพิษโอกิอิโกโรโอบาไนนะครับมีทั้งหมดสองรูปเหมือนกันนะคะตัวต่อไปครับชื่อโยริคานาโอะนะครับมีทั้งหมด หนึ่งรูปนะครับอ่าต่อไปครับโคโจคานาเอะนะครับเป็นอดีตเสาหลักแมลงนะคะต่อไปครับโคโจชิโนบุนะครับเสาหลักแมลงของเรานะครับทั้งหมดสองรูปนะครับตัวต่อไปนะครับทันโรจิมิสซิลี่ของเรานะครับมีทั้งหมดหนึ่งรูปนะคะตัวต่อไปนะครับคือเสาหลักหมอกมุยอิจิโร่นะครับตัวต่อไปครับอากาซึมะเซนิสึนะครับเป็นอ่าแถวนี้ครับก็จะเป็นคนธรรมดาหมดเลยนะครับอ่าก็จะเป็นอากาซึมะเซนิสึสองรูปนะแล้วก็คาบโดทันจิโร่กับคานาโอะหนึ่งรูปนะแล้วก็ทันจิโร่กับเนซึโกะหนึ่งรูปนะครับแล้วก็คามาโดะทันจิโร่หนึ่งรูปฮะแล้วก็คามาโดะเนซึโกะหนึ่งรูปนะครับเป็นเป็นอสูรดีนะครับอ่าตัวไปนะครับชื่อซึโกะกินยะนะเป็นน้องของชื่อซึโกะซาเนมินะครับ นะต่อไปครับเอออินุสเกะนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีพวกอสูรอยู่นิดหน่อยนะครับ อ่าทามาโยะนะครับ เป็นอสูรที่หลุดจากการควบคุมของมุซันไปได้นะครับ มีทั้งหมดสองรูปเลยนะต่อไปนะครับ ยาชิโร่นะครับ ความจริงเขาเป็นอสูรเขาแบบเขาเกือบจะตายแล้วครับ แต่ก็ทามาโยะครับก็ให้เลือดไปครับ ตัวนี้ก็เลยรอดนะครับ ต่อไปนะครับคิริยะนะครับ อืม ต่อไปครับ อิโนสเกะแบบใหม่นะคะ ต่อไปครับคานะโอะนะคะ เนี่ยต่อไปนะครับ มาคุโมะนะครับ เป็นคนที่สอนทันจิโร่ใช้ปราณนะคะ ตัวสุดท้ายครับอาโออินะครับ เป็นเออเด็กสาวที่เข้มงวดนะครับ ตอนที่อยู่ที่คฤหาสน์ผีเสื้อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ์ดชุดที่สองนะถ้าเพื่อนชอบตัวไหนครับอย่าลืมเออคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะและถ้าเพื่อนชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอเท่านี้แล้วพบกันใหม่ bye ไปครับ